ครับในส่วนของวิธีการตั้งรหัสตัว Samsung H635 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Main Lock นะฮะ เวลาเราจะเปลี่ยนรหัสเนี่ย ก็ ด้านหลังนะครับ มันจะมีฝาให้เราดันฝาที่เราเปิดฝาออก มันจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ โหมดแรกเป็นโหมดตั้งรหัส อันที่ 2 ระดับเสียง อันที่ 3 เป็นระบบ auto manual นะครับ ในส่วนของจะมาพูดถึงในส่วนของเวลาเราจะตั้งรหัสนะครับ วิธีการตั้งรหัสให้เรากดปุ่ม Register 1 ครั้ง กดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอยู่ด้านหน้าเครื่อง ตัวนี้รหัสเนี่ยขั้นต่ำต้อง 5 หลักนะครับ สูงสุดไม่เกิน 12 วิธีที่เราจะตั้งให้เรา confirm รหัสเก่าก่อน อันนี้รหัสมาจากโรงงานมันคือ 1 2 3 4 5 นะครับ เสร็จแล้วกดดอกจัน ทีนี้เมื่อเราใส่รหัส ปัจจุบันเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ใส่รหัสใหม่ ขั้นต่ำ5หลัก เช่นเดิม เมื่อเราใส่เสร็จแล้วให้เรากดดอกจันนะครับ แล้วก็ confirm ตัวเลขอีกครั้ง ตามด้วยดอกจันนะครับ เท่านี้เป็นการบันทึก แล้วก็ในส่วนของวิธีการ test ไม่ต้องปิดประตูจริงนะครับ ในกรณีแบบนี้ให้เราผลักตัวเข็มนาฬิกาเนี่ยครับที่เป็นตัวเข็มด้านหลัง ผลักให้เปรียบเสมือนการล็อกจริงนั่นเอง ตัวกลอนมันจะออกมาล็อกนะครับ ทีนี้ตอนนี้มันเปรียบเสมือนการล็อกจริงแล้วทีนี้เราจะ test รหัสนะครับ ให้เรากดปุ่ม แถบเงินเงินเนี่ยฮะเงินเงินในส่วนของรุ่นนี้จะเป็นแถบเงินเงินนะครับ ให้เรากดเป็นหนึ่งครั้ง มันจะเป็นปุ่ม เมื่อเรากดเสร็จแล้วมันจะขึ้นตัว random มา 2 ตัว ตัวนี้เราไม่ต้องสนใจ เรากดทิ้งได้เลย กดตัวไหนก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งเอาไว้ ตามด้วยดอกจัน เท่านี้ประตูมันก็จะเปิดนะครับ ในส่วนของวิธีการตั้งรหัสก็จะมีเท่านี้